สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Wasan พบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองนะครับเนื้อเรื่องก็กำลังจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆบางคนหาคลิปตอนต่อไปไม่เจอนะครับเพราะว่าท่านไม่ได้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับที่ช่วยสนับสนุนช่อง My Wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆจนถึงภาคสี่นะครับลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับร่างกลางอากาศของหวังตงหยุดเล็กน้อยเขาเสร็จสิ้นการถ่ายโอนพลังวิญญาณระหว่างเขาและหัวอยู่เฮ้า แสงสีทองอมม่วงพุ่งออกมาจากดวงตาของเขาเพื่อความอยู่รอดเขาจะไม่รั้งอะไรไว้ในการโจมตีครั้งนี้หลังจากปล่อยการโจมตีของเขาเขาก็ถ่ายโอนพลังวิญญาณของเขากลับไปที่หวังตงทันทีซึ่งยังคงเร่งความเร็วขึ้น ผู้โจมตีของเขาไม่เคยคิดว่าทั้งสองคนจะอยู่ชั่วคราวเพื่อปล่อยการโจมตีใส่เขาเขาเป็นถึงระดับราชาวิญญาณแต่เขาไม่ได้เป็นราชาวิญญาณที่ยอดเยี่ยมเหมือนที่โรงเรียนซือไหลเคอร์สอนวงแหวนวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดของเขามีเพียงอายุ หนึ่งพัน ปีเท่านั้นและเขาไม่มีจุดเด่นใดๆในด้านพลังวิญญาณ เมื่อหัวยูเฮาเป็นวิญญาจารย์หนึ่งวงแหวนทักษะการชอกทางจิตวิญญาณของหัวยูเฮาที่ได้รับการสนับสนุนจากหวังตงได้ส่งผลกระทบต่อมาเสี่ยวเถาในช่วงเวลาสั้นๆอย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งในปัจจุบันของพวกเขาประสบกับการก้าวกระโดดในเชิงคุณภาพ ราชาวิญญาณที่กำลังเร่งความเร็วรู้สึกว่าหัวของเขาชนกับกำแพงแข็งและเขาก็ส่งเสียงคางอู้อี้ออกมาทันทีเขาเริ่มมีเลือดออกมาจากจมูกและปากส่งผลให้เขาไม่สามารถควบคุมร่างกายที่บินได้ทักษะวิญญาณที่ทำให้เขาเร่งความเร็วก็ถูกขัดจังหวะเช่นกันในช่วงเวลาที่แน่นอนนี้ความน่ากลัวสีดำสนิทสามตัวมาถึงตรงหน้าเขาอย่างไร้เสียงด้วยเสียงดังที่เกิดขึ้นพวกเขาระเบิดพร้อมกันทันใดนั้นคลื่นหมอกสีดำก็ปกคลุมเขาปิดกั้นสายตาทั้งหมดของเขาหัวจูเฮารู้ดีว่าแม้ว่าเขาจะฟาดฟันราชาวิญญาณตัวต่อตัวเขาก็จะไม่สามารถสร้างความเสียหายได้จริงด้วยเครื่องมือวิญญาณระดับหนึ่งของเขาด้วยเหตุนั้นเขาจึงเลือกที่จะยุ่งเกี่ยวกับเขาราชาวิญญาณหยุดชั่วขณะทำให้ระยะห่างทั้งสองฝ่ายเพิ่มขึ้นบ้างนอกจากนี้หัวจูเฮายังสั่งให้หวังตงไม่เพียงแต่บินไปข้างหน้าแต่บินขึ้นไปเพื่อเพิ่มระยะห่างระหว่างพวกเขากับวิญญาจารย์ทั้งสามบนพื้นดินท้ายที่สุดแล้วก็มีจักรพรรดิวิญญาณสั่งการพวกเขาอยู่ที่นั่นอย่างไรก็ตามผู้โจมตีทางอากาศของพวกเขายังคงเป็นราชาวิญญาณแม้ว่าการรวมกันของวงแหวนวิญญาณของพวกเขาจะต่ำกว่าแต่พวกเขาก็ยังอยู่ในระดับราชาวิญญาณราชาวิญญาณทั้งสองที่ถูกทิ้งในตอนแรกพุ่งไปยังราชาวิญญาณที่ตกตะลึงอย่างรวดเร็วและทั้งสามก็เร่งความเร็วพร้อมกันลดระยะห่างระหว่างพวกเขาและทั้งคู่ลงเหลือห้าสิบเมตรหวังตงบินตรงหัวอยู่เฮ้าตะโกนในเวลาเดียวกันวงแหวนวิญญาณสองวงของเขาก็เปลี่ยนเป็นวงเดียวและรอยสักขีต้านสีเขียวขนาดมหึมาบนหลังของเขา ก็ค่อยๆปรากฏออกมาพร้อมกับกลิ่นอายแห่งการกดขี่ข่มเหงอย่างหาที่เปรียบไม่ได้หวังตงผู้ซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากการตรวจจับจิตวิญญาณของหัวยูเฮาสามารถรับรู้ถึงความเร็วที่ผู้ไล่ตามกำลังเคลื่อนที่ไปได้โดยธรรมชาติเขาค่อนข้างสิ้นหวังแล้วท้ายที่สุดมีช่องว่างระหว่างทั้งสองฝ่ายมากเกินไปพวกเขามีหนึ่งคนที่มีวงแหวนวิญญาณสองวงและอีกคนหนึ่งมีสามวงแม้ว่าพวกเขาจะมีความสามารถมากกว่าที่มีอยู่แล้วแต่ก็ไม่มีโอกาสที่พวกเขาจะสู้กับวิญญาจารย์ระดับราชาวิญญาณสามคนได้ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาจะเผชิญหน้ากับศัตรูมากขึ้นทันทีเมื่อพวกเขาลงสู่พื้นสถาบันจะส่งวิญญาจารย์ระดับสูงออกไปหลังจากได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือของเขาแต่ไม่มีทางที่พวกเขาจะมาถึงได้ทันเวลาในเวลาอันสั้นนี้ในขณะนี้พวกเขายังอยู่ห่างจากเมืองซือไดเคอร์ สองพัน เมตรเป็นเพราะเขาว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์และเพราะเขาเชื่อใจหัวอยู่เฮาเขาจึงทำตามคำพูดของคนหลังโดยไม่ลังเลทันใดนั้นเขาก็กระพือปีกลงจากนั้นก็พุ่งตรงไปในอากาศเพื่อที่จะเพิ่มสูงขึ้นเขาเล็งแสงของเทพธิดาผีเสื้อลงด้านล่างเพื่อสร้างแรงผลักดันในช่วงเวลาที่แน่นอนนี้เครื่องมือวิญญาณสร้างความเร็วของหัวอยู่เฮาก็สิ้นสุดลงหวังตงก็ยิงมันลงไปในทันทีทั้งสองเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกันทำให้ความเร็วของพวกเขาพุ่งไปถึงระดับของผู้โจมตีในทันทีเนื่องจากพวกเขาบินตรงส่งผลให้พวกเขาลอยขึ้นไปในอากาศเป็นร้อยเมตรในพริบตา ในขณะนี้พวกเขาได้ลอยขึ้นไปในอากาศมากกว่าสามร้อยเมตรแล้วจากตำแหน่งปัจจุบันของพวกเขาสามารถเห็นแสงเป็นหย่อมๆเมื่อมองไปที่เมืองสื่อไหลเคอร์อย่างไรก็ตามหวังตงค่อนข้างเหนื่อยล้าหลังจากทะลุความสูงสามร้อยเมตรเครื่องมือวิญญาณสร้างความเร็วของหัวยูเฮาก็ร้อนจัดอีกครั้งทำให้ความเร็วของพวกเขาลดลงอย่างมากกางปีกออกในแนวนอนหัวยูเฮาสั่งการหวังตงหวังตงตกตะลึงการกางปีกในแนวนอนจะไม่ทำให้ความเร็วของข้าลดลงอีกหรือข้าจะลอยอยู่ในอากาศได้นานเท่าไหร่เขาคิดในใจอย่างไรก็ตามความมั่นใจอย่างแท้จริงที่ทั้งสองมีต่อกันในที่สุดก็แสดงให้เห็นถึงการใช้งานในขณะนี้แม้ว่าหวังตงจะมีข้อสงสัยในใจของเขาแต่เขาก็ยังคงไว้วางใจคำพูดของหัวยูเฮาอย่างไม่มีเงื่อนไขเขากางปีกออกทำให้ความเร็วในการขึ้นลงของเขาลดลงอย่างมากในช่วงเวลาที่แน่นอนนี้ราชาวิญญาณทั้งสามที่อยู่ด้านล่างของเขากำลังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หัวอยู่เฮานับทันใดนั้นหวังตงก็ค้นพบว่าพลังเฮาตงที่หลอมรวมกับพวกเขากำลังหลั่งไหลในอัตราที่เหลือเชื่อ ดูเหมือนไม่มีอะไรแปลกๆบนพื้นผิวแต่หวังตงสามารถบอกได้ว่าหัวอยู่เฮาปัจจุบันเป็นเหมือนบอลลูนที่เต็มไปด้วยแรงอัดอย่างไม่หยุดยั้ง เขากำลังทำอะไรตอนนี้ศัตรูทั้งสามของพวกเขาอยู่ห่างจากพวกเขาเพียงยี่สิบเมตรและวงแหวนวิญญาณของพวกเขาก็สว่างขึ้น สิบห้าเมตรทักษะวิญญาณของพวกเขาถูกล็อกและบันทึกไว้ความถี่และวิธีที่พวกเขาโจมตีนั้นถูกห่อหุ้มไว้ภายในการตรวจจับจิตวิญญาณของหัวยูเฮา ในขณะที่ราชาวิญญาณทั้งสามกำลังจะปลดปล่อยการโจมตีของพวกเขา เขาก็รู้สึกแปลกๆทันใดนั้น เป้าหมายที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาก็สว่างขึ้นทันที แสงสีเขียวหยกก็ปรากฏขึ้นภายในท้องฟ้าสีดำสนิท แสงนี้อยู่ในรูปแบบของเส้นเดียว ซึ่งกระจายออกไปด้านนอกทันที โดยสรุปร่างของบุคคลรวมทั้งกระดูกสันหลังซี่โครงและกระดูกอก ตลอดจนกระดูกทั้งหมดภายในลำตัวของเขา แสงสีเขียวหยกมรกตนั้นมีเสน่ห์ แต่ความรู้สึกที่น่าดึงดูดนี้คงอยู่เพียงชั่วครู่ หลังจากนั้นแสงสีเขียวหยกที่เจาะเข้าในดวงตาก็กระจายออกไปด้านนอก ดักจับพวกมันไว้ภายใน ทำให้เกิดความเย็นจัด ราชาวิญญาณทั้งสามรู้สึกได้ทันที ถึงความสามารถที่น่ากลัวของวิญญาณยุทธการต่อสู้ขั้นสูงสุด ครู่หนึ่งพวกมันรู้สึกราวกับว่าเลือดในเส้นเลือดของพวกมันแข็งตัว พวกมันสูญเสียการควบคุมร่างกายโดยสิ้นเชิงและถูกระงับกลางอากาศในตำแหน่งก่อนหน้าขณะที่พวกมันพยายามเคลื่อนไหว อย่างไรก็ตามพวกมันอยู่เหนือพื้นดินสามร้อยเมตร และเมื่อบินขึ้นไปแล้วถ้าใครไปต่อไม่ไหว คนคนนั้นจะต้องตกลง ดังนั้นในไม่ช้า ราชาวิญญาณทั้งสามก็เริ่มตกลงจากท้องฟ้าเหมือนอุกกาบาตหลังจากที่หยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แสงสีเขียวกระพริบผ่านท้องฟ้าเพียงชั่วครู่ แต่ทันทีที่มันหายไป ราชาวิญญาณก็เริ่มร่วงหล่น ในเวลาเดียวกันการแสดงออกของหัวยูเฮาและหวังตงก็ซีดลง แม้ว่าแสงสีเขียวที่ปล่อยออกมาจากร่างกายของหัวยูเฮาจะไม่ได้พุ่งเป้าไปที่หวังตง แต่เพียงแค่อยู่ใกล้ๆมันก็ทำให้หวังตงได้รับความทุกข์ทรมานจากความรู้สึกเย็นเยือกที่น่ากลัว แต่ยังคงรู้สึกว่าปีกของเขาชาไปบ้าง แม้ว่าจะไม่ได้สัมผัสโดยตรงกับมันก็ตาม โชคดีที่ปีกของเขาเปิดกว้างแล้ว เมื่อเขาโดนความหนาวเย็นที่น่าสะพรึงกลัว ดังนั้นพวกเขาจึงบินตรงไปเรื่อยๆ ในทางกลับกัน ใบหน้าของหัวยูเฮาซีดลงเนื่องจากการใช้พลังวิญญาณมากเกินไป ในเวลาเดียวกันร่างกายของเขาต้องทนต่อภาระของพลังวิญญาณทั้งหมดนั้น อย่างไรก็ตาม เขายังไม่สามารถผ่อนคลายได้ เขารู้ดีว่าแม้ว่าเขาจะแข็งแกร่ง แต่การโจมตีในตอนนี้ก็ไม่พอที่จะจัดการกับใครบางคนที่แข็งแกร่งเท่าราชาวิญญาณได้ นอกจากนี้การตกจากที่สูงก็เพียงพอที่จะฆ่าพวกเขาด้วยเช่นกัน เครื่องมือวิญญาณสร้างความเร็วในมือขวาของเขาเปลี่ยนเป็นสีเขียวหยกจากนั้นมันก็เริ่มเปล่งแสงสีแดงพราวขณะที่เขาเทพลังวิญญาณที่เหลือลงไป เมื่อเขาทำเช่นนั้นมันก็ปล่อยเปลวไฟสีขาวออกมาและพวกมันก็ถูกขับเคลื่อนไปยังเมืองซือไหลเคอร์ทันทีจากระดับความสูงสามร้อยเมตรในปัจจุบันหัวยูเฮาได้เริ่มวางแผนที่จะวิ่งหนีทันทีที่หนอนน้ำแข็งนิมิตไปหาบอกเขาเกี่ยวกับศัตรูที่ซุ่มโจมตีโชคดีที่เขาได้รับการเตือนล่วงหน้าดังนั้นเขาจึงมีเวลาคิดมากมายถ้าไม่เช่นนั้นพวกเขาจะต้องตายอย่างแน่นอนกับผู้คนที่มีระดับสูงกว่าพวกเขาด้วยเหตุนี้การต่อสู้แบบตัวต่อตัวจึงไม่ใช่ทางเลือกที่ดีดังนั้นพวกเขาสามารถพึ่งพาบางสิ่งที่ผิดปกติได้เท่านั้น แผนของหัวอยู่เฮาเริ่มต้นขึ้นในขณะที่พวกเขาหันหลังกลับเพื่อวิ่งหนีตั้งแต่นั้นมาเขาก็ทำทุกอย่างเพื่อให้บรรลุสถานะปัจจุบันตอนนี้พวกเขาบินอยู่ในระดับความสูงสามร้อยเมตรแม้แต่จักรพรรดิวิญญาณตราบใดที่พวกเขาบินไม่ได้ก็ไม่สามารถเข้าถึงพวกเขาได้อย่างง่ายดายด้วยการโจมตีจากพื้นดินไม่ใช่ว่าวิญญาจารย์ระดับสูงจะบินไม่ได้แต่อย่างน้อยก็ต้องเป็นระดับมหาปราชญ์วิญญาณถึงจะทำได้จากนั้นจะสามารถใช้พลังวิญญาณอันทรงพลังของพวกเขาบินได้ในระยะเวลาสั้นๆด้วยเหตุนี้ในระดับจักรพรรดิวิญญาณจึงยังคงไม่มีความสามารถนี้ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงค่อนข้างปลอดภัยเมื่ออยู่ที่สูงอย่างไรก็ตามพวกเขายังคงโชคดีถ้าจักรพรรดิวิญญาณนั้นมีทักษะวิญญาณที่ทำให้พวกมันบินได้พวกเขาจะไม่มีโอกาสอย่างไรก็ตามในช่วงเวลาวิกฤตนี้เทพีแห่งโชคได้โปรดปรานพวกเขา เช่นเดียวกับที่หัวยูเฮาได้คาดการณ์ราชาวิญญาณทั้งสามที่ตกลงมาจากท้องฟ้าจะสามารถฟื้นตัวจากสถานะที่ถูกแช่แข็งได้เมื่อพวกเขาลงมาจากที่สูงกว่าหนึ่งร้อยเมตรพวกเขาอ้าปีกด้วยความยากลำบากและทำให้การตกช้าลงแม้ว่าพวกเขาจะลุกลี้ลุกลนแต่พวกเขาก็ยังคงสงบสติอารมณ์ได้ก่อนที่จะกระแทกพื้นอย่างไรก็ตามตอนนี้พวกเขาไม่สามารถเข้าถึงเป้าหมายทั้งสองของพวกเขาที่ยังคงลอยอยู่บนท้องฟ้าได้จักรพรรดิวิญญาณที่กำลังไล่ตามอย่างร้อนแรงทันใดนั้นก็เพิ่มความเร็วและมุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่หัวอยู่ห้าวและหวังตงจะลงสู่พื้นในตอนนี้เขารู้ว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนั้นค่อนข้างต่ำอยู่แล้วภารกิจของเขาจะจบลงด้วยความล้มเหลวหากเขาไม่สามารถจับและฆ่าพวกเขาได้ก่อนที่พวกเขาจะเข้าสู่เมืองซือไลเคอร์อย่างไรก็ตามเขายังคงต้องการที่จะพยายามครั้งสุดท้ายหากเขาไม่ประสบความสำเร็จได้หลังจากนี้เขาจะต้องหนีให้เร็วที่สุดความเร็วที่จักรพรรดิวิญญาณสามารถบรรลุได้ไม่ใช่สิ่งที่หัวยูเฮาและหวังตงสามารถจินตนาการได้ด้วยการฝึกฝนที่ตื้นของพวกเขานอกจากนี้วงแหวนวิญญาณวงที่หกของจักรพรรดิวิญญาณนี้ยังเป็นวงแหวนวิญญาณสีดำหมื่นปีที่น่าเกรงขาม จักรพรรดิวิญญาณวิ่งเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้จนกระทั่งเขาไปถึงประตูทางเหนือของเมืองซือไหลเคอร์หัวยูเฮาและหวังตงยังคงอยู่ห่างจากกำแพงเมืองประมาณสองร้อยเมตรเมื่อจักรพรรดิวิญญาณคนนั้นมาถึงประตูเมืองทันทีที่เขาไปถึงประตูเขาก็เอาปลายเท้าของเขาแตะไปที่กำแพงเมืองและเริ่มปีนขึ้นไปด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์เขาใช้เวลาเพียงไม่นานในการขึ้นไปถึงจุดสูงสุด หัวจูเฮาและหวังตงได้ใช้พลังวิญญาณส่วนใหญ่ในตอนนี้นอกจากนี้ปีกของหวังตงยังคงอยู่ภายใต้ผลกระทบของแสงสีเขียวที่หัวยูเฮาได้ปล่อยออกมาเมื่อไม่นานมานี้และหวังตงไม่ใช่ราชาวิญญาณลมปราณและเลือดส่วนใหญ่ของเขาถูกแช่แข็งดังนั้นเขาจึงไม่สามารถปลดปล่อยพลังที่จะบินขึ้นไปข้างบนได้อีกดังนั้นพวกเขาจึงทำได้เพียงเฝ้าดูจักรพรรดิวิญญาณที่ยืนอยู่บนกำแพงเมืองลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าและพุ่งเข้าหาพวกเขาโดยตรง ทันใดนั้นจักรพรรดิวิญญาณก็ยกมือขวาขึ้นกลางอากาศเขาชี้ดาบดาบที่ปกคลุมไปด้วยเปลวไฟสีดำสนิทไปที่พวกเขาเปลวไฟสีดำสนิทดูเหมือนจะมาจากวงแหวนวิญญาณหมื่นปีของเขาไม่ต้องสงสัยเลยว่าหัวยูเฮาและหวังตงจะป้องกันการโจมตีแบบนี้ได้ ในเวลานี้มีวิญญาจารย์สามคนกำลังวิ่งด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อบนกำแพงเมืองคนที่อยู่ข้างหน้าคือเปยเปยร่างกายของเขาปกคลุมไปด้วยเกล็ดมังกรแล้วและวิญญาณยุทธการต่อสู้มังกรสายฟ้าสีน้ำเงินของเขาก็แสดงอยู่เต็มรูปแบบคนที่ตามเขามาติดๆคือซูซานซีและเจียงหนานหนานจำนวนวงแหวนวิญญาณบนร่างกายของเปยเปยและซูซานซีไม่ใช่สามแต่เป็นสี่วงวงแหวนวิญญาณของพวกเขาสองวงเป็นสีเหลืองและขณะที่อีกสองวงเป็นสีม่วงนี่หมายความชัดเจนว่าพวกเขาทั้งคู่กลายเป็นปรมาจารย์วิญญาณแล้ว อย่างไรก็ตามแม้ว่าทั้งคู่จะเห็นพวกเขาหวังตงก็รู้สึกว่าพวกเขายังห่างไกลพวกเขาอาจจะมาไม่ทันเวลาหวังตงทันใดนั้นหัวยูเฮาก็ตะโกนขึ้นหลังจากนั้นเขาก็กอดหวังตงไว้แน่นในอ้อมแขนการแบ่งปันการตรวจจับจิตวิญญาณของเขาก็หายไปในทันทีหวังตงสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันทีเนื่องจากพลังของเฮาตงในร่างกายของพวกเขาเริ่มเดือดพล่านด้วยความตื่นเต้นจากนั้นพื้นที่สิบเมตรรอบตัวของพวกเขาก็เริ่มสว่างขึ้นเนื่องจากมันได้รับแสงที่แปลกประหลาดจากร่างกายของพวกเขา ความกระจ่างใสนี้แปลกมากมันแตกต่างกันไประหว่างสีฟ้าสีม่วงสีทองยิ่งไปกว่านั้นความผันผวนของพลังวิญญาณที่แปลกประหลาดและแตกต่างกันมากมายได้ผสมผสานกันภายในแสงที่รุนแรงนั้นรูปแบบขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นด้านหลังของหวังตงเป็นเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกายที่สมบูรณ์และงดงามอย่างยิ่งในทางกลับกันภาพของดวงตาขนาดใหญ่ในแนวตั้งปรากฏขึ้นด้านหลังของหัวยูเฮาดวงตาเป็นสีทองอ่อนๆแต่รูม่านตาของมันเปล่งประกายสีม่วงจางๆจากนั้นรูปแบบขนาดใหญ่ทั้งสองก็ซ้อนทับกันกลางเวหาทันทีที่พวกเขาทำพวกเขาก็เริ่มรวมเข้าด้วยกันการปรากฏตัวของดวงเนตรวิญญาณของหัวยูเฮานั้นลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆมันกลายเป็นสีน้ำเงินอมม่วงในขณะที่สีทองที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ได้หายไปอย่างสมบูรณ์ ในทางกลับกันการปรากฏตัวของเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกายของหวังตงเริ่มลุกไหม้ด้วยเปลวไฟสีทองอมม่วงเมื่อมันเข้าใกล้ดวงตาแห่งวิญญาณของหัวยูเฮา ในขณะที่มันลุกไหม้เทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกายก็เปิดปีกที่สวยงามของเธอและค่อยๆพันพวกมันรอบๆการสำแดงของดวงเนตรวิญญาณหัวยูเฮาและหวังตงก็ถูกจับไว้ด้วยกันและได้รับการปกป้องในอ้อมกอดของมันดวงเนตรวิญญาณขนาดใหญ่ดูลึกลับมากหากใครมองเข้าไปมันแทบจะดูเหมือนว่ามีโลกที่ไม่มีที่สิ้นสุดอยู่ข้างในทันทีที่จักรพรรดิวิญญาณเข้ามาในระยะสามสิบเมตรจากพวกเขาสายฟ้าสีฟ้าสีม่วงและสีทองก็พุ่งเข้ามาหาเขาเส้นแสงที่ทรงพลังเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นภาพลวงตาสถานที่ที่แสงส่องผ่านสว่างไสวด้วยแสงที่ดูเหมือนมาจากพลังที่ยิ่งใหญ่มันทิ้งความแวววาวสลัวและอากาศที่บิดเบี้ยวแต่มีความแพรวพราวและยิบระยับไว้ข้างหลังทั้งจักรพรรดิวิญญาณและราชาวิญญาณต่างตกใจเมื่อเห็นสิ่งนี้แม้แต่เปยเปยซูซานซี่และเจียงหนานหนานที่เข้ามาใกล้อย่างรวดเร็วก็ตกใจ ทักษะที่ปรากฏในตอนนี้คือการล้อมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ของหัวอยู่เห้าและหวังตงมันเป็นไพ่ใบเด็ดสุดท้ายของพวกเขาถนนทองคำท่ามกลางความรุ่งโรจน์ที่ทรงพลังครั้งสุดท้ายที่พวกเขาแสดงทักษะนี้หัวอยู่เห้ามีวงแหวนวิญญาณหนึ่งวงในขณะที่หวังตงมีสองวงแต่ตอนนี้ทั้งคู่มีวงแหวนวิญญาณสองวงและสามวงตามลำดับทั้งการฝึกฝนและความแข็งแกร่งของร่างกายของพวกเขาแข็งแกร่งกว่าครั้งที่แล้วมากเมื่อพวกเขาแสดงทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้พวกเขาคิดว่าพลังวิญญาณภายในร่างกายของพวกเขาจะหมดลงอย่างไรก็ตามพวกเขายังคงสามารถบีบพลังแฝงออกมาได้และในที่สุดก็ดำเนินการเคลื่อนไหวที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขาเปลวไฟสีดำสนิทบนดาบของจักรพรรดิวิญญาณคนนั้นเริ่มลุกโชนมากยิ่งขึ้นในตอนนี้มันไม่ได้ตาบอดและมันสามารถบอกการฝึกฝนของพวกเขาได้อย่างง่ายดายจากวงแหวนวิญญาณแม้ว่าฉากต่อหน้าต่อตาของมันจะงดงามแต่ในความคิดของมันจากการตีดาบเพียงครั้งเดียวก็เพียงพอที่จะยุติแสงของหัวยูเห้าและหวังตงอย่างไรก็ตามมันตระหนักได้อย่างรวดเร็วถึงความผิดพลาดของมันทันทีที่ดาบสีดำของมันสัมผัสกับแสงพราวจิตใจของจักรพรรดิวิญญาณคนนั้นก็ว่างเปล่าความรู้สึกที่มันได้รับนั้นยอดเยี่ยมมากมันไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆในความเป็นจริงมันรู้สึกเหมือนมีคนสกปรกเข้ามาในห้องน้ำแล้วถูกโยนลงอ่างน้ำหลังจากที่เปลือยกายล่อนจ้อนดูเหมือนทุกอย่างในครอบครองของเขาจะหายไปวงแหวนวิญญาณอันทรงพลังดาบและทักษะวิญญาณของเขาหายไปหมดแล้วสิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือร่างกายของเขาซึ่งตอนนี้คล้ายกับรูปปั้นสีทองอย่างไรก็ตามมันตกลงมาจากท้องฟ้าตรงไปที่กำแพงเมืองทันทีอย่างไรก็ตามจักรพรรดิวิญญาณยังคงเคลื่อนไหวได้อย่างไรก็ตามเขารู้สึกราวๆกับว่ารอบๆของเขาถูกปกคลุมไปด้วยสีทองพลังวิญญาณของเขาเป็นปกติแต่เขารู้สึกแสบร้อนไปทั่วร่างกายราวกับว่ากำลังจะละลายยิ่งไปกว่านั้นเขายังขาดการติดต่อกับวิญญาณยุทธการต่อสู้โดยไม่คาดคิด อันที่จริงเขาควรรู้ว่าตัวเองโชคดีเพราะเป็นศัตรูคนแรกที่ทนต่อพลังของถนนทองคำได้อย่างเต็มที่พลังของถนนทองคำไม่เพียงพอที่จะฆ่าจักรพรรดิวิญญาณได้อย่างไรก็ตามความสามารถในการจำกัดที่น่ากลัวของมันยังคงสามารถหยุดเขาได้ชั่วขณะในความเป็นจริงความสามารถที่จำกัดนี้แท้จริงแล้วเป็นการกีดกันวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขา อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งที่เหลืออยู่ของหัวยูเห้าและหวังตงก็ถูกใช้ไปอย่างสมบูรณ์เมื่อพวกเขาเริ่มการโจมตีครั้งสุดท้ายนี้พลังวิญญาณของพวกเขาไม่เพียงพอที่จะรักษาวงแหวนวิญญาณได้หลังจากสูญเสียการสนับสนุนจากเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกายพวกเขาก็ตกลงมาจากฟากฟ้าสู่กำแพงเมืองอย่างไรก็ตามทันใดนั้นร่างสีแดงเพลิงก็พุ่งเข้ามาหาพวกเขาจากที่ที่ห่างไกลมากความเร็วของมันเร็วมากจนทิ้งภาพไว้หลายสิบภาพบนท้องฟ้ามันมาถึงและจับทั้งสองคนก่อนที่หัวยูเห้าได้หวังตงจะมาถึงพื้นและก่อนที่ราชาวิญญาณจะตามทันพวกเขาทันทีที่มันทำมันโยนทั้งสองคนไปที่ทางเปื่อยๆสู่ซานซีและเจียงหนานหนานที่เพิ่งกระโดดลงมาจากกำแพงเมืองข้าอยากจะเห็นจริงๆว่าใครกล้าทำร้ายนักเรียนของโรงเรียนซือไหลเคอร์ของข้า ทันใดนั้นเสียงที่ดุร้ายก็ดังออกมาจากร่างสีแดงมาเซียวเถาถูกเปลวเพลิงและมีลักษณะคล้ายกับเทพธิดาแห่งไฟ ขณะที่ปีกของนกฟีนิกซ์สองปีกทอดยาวไปด้านหลังของเธอเธอมองด้วยความรังเกียจต่อฝูงศัตรูต่อหน้าเธอถูกต้องมาเซียวเทามาถึงแล้วเธอออกจากสถาบันจากประตูทางเหนือของเมืองซือไหลเคอร์ทันทีที่เธอเห็นหัวยูเฮาปล่อยสัญญาณขอความช่วยเหลือของศิษย์ลานภายในด้วยระดับความเร็วของเธอเธอสามารถทำมันได้ทันเวลาเพื่อช่วยหัวยูเฮาและหวังตงแม้ว่าจะมีศัตรูหกคนแต่มาเซียวเถาก็ไม่กลัวแม้แต่น้อยแม้จะเป็นเด็กผู้หญิงแต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ในขณะที่เธอยืนอยู่ที่นั่นเปยเปยจับหัวยูเฮาในขณะที่เจียงหนานหนานที่เร็วกว่าจับหวังตงหลังเป็นปรมาจารย์วิญญาณสี่วงแหวนทำให้การฝึกฝนของเธอไม่น้อยไปกว่าเปยเปยและซูซานซิสิ่งนี้ทำให้หัวยูเฮาค่อนข้างประหลาดใจไม่น่าแปลกใจที่เธอเป็นศิษย์หลักของด่านด้านนอก ศิษย์น้องเจ้าเป็นอย่างไรบ้างเปยเปยถามด้วยเสียงต่ำนี่เป็นครั้งแรกที่หัวยูเฮาเห็นเจตนาฆ่าที่รุนแรงในสายตาของศิษย์พี่ของเขาเป็นไฟที่แท้จริงในดวงตาของเขาถ้ามาเสี่ยวเถามาไม่ทันเวลาที่พวกเขาตกลงมาจากท้องฟ้าก่อนหน้านี้พวกเขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสหากไม่ตายพวกเราไม่เป็นอะไรเราเพิ่งใช้พลังวิญญาณมากไปหน่อยหัวยูเฮาพูดเบาๆเป่ยเป่ยพยักหน้าได้วางเขาลงบนพื้นอย่างนุ่มนวลในอีกด้านหนึ่งเจียงหนานๆก็วางหวังตงลงคู่ต่อสู้ทั้งหกของพวกเขารวมตัวกันทั้งหมดแสงสีทองของจักรพรรดิวิญญาณที่ถูกโจมตีโดยถนนทองคำในที่สุดก็หายไปในตอนนี้แต่เสื้อผ้าของเขาถูกไฟไหม้และการแสดงออกทางสีหน้าของเขาก็ไม่น่าดูอย่างยิ่ง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ